เอาจริงแล้ว
ศักดิ์จึกสวัสดีพี่น้องสู้ขู่ทุกคนครับแรงงานไทยแรงงานผีน้อยในอิสราเอลครับ
เอาจริงได้บัดนี้
มา
ตอนนี้สิบหกบ่
กลางจอ ที่มี การระเด่นครับมือแรง งานพอตู่หุ้นเส้น กับ โสมาดี เดี๋ยวเป็นบุญเป็นงานครับ คอนบอยเขากำลังกลางจอมือ คืนที่สองครับคืนนี้มากินมาท่านกันเด้อพี่น้อง มากินมาท่านน้ำพอตู่หุ้นเส้น
ดึงมาไปก่อนก็ได้
ปุ่นมันครับเพิ่นครึ่งเสียกนี่ ทางในก็ยังเขียพี่น้องเอ้ย
บ่บ่เอาแต่
เฮามาเป็นแรงงานผีเฮาก็อย่าไปคิดหยังไง แรงงานผีน้อยในอิสราเอลจังซี่ล่ะพี่น้องสู้ขู่สู้คนเฮา ทางในเพิ่นก็เฮ็ดแนวกินครับเพิ่นเผาปลา ปลากระบอกครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี จึกที่เอามาฝากมาต้อนอืม นี่ อยู่ในครับเขาเจ้า อบอยู่ อืม นี่ ปลาสามตัวกับตำหมักแตงกับต้ม ก็นอนหน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็คือจังอยู่แบบอีสานบ้านเฮาพุ่นไก่เป็ดก็มีครับยามมื้อเช้าก็นอนขันไก่ก็ได้ พุ่นครับชุดใหญ่ไก่เพิ่นอยู่ในพุ่น มีพาเขามาเบิ่งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันนะพี่น้องอยู่ที่ก็ได้ พอได้ต้มได้ลาบเพิ่นไก่ไก่ไก่บ้านเฮาล่ะไก่อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นมันเอาไข่มาแตะบ้านมาพักเอา เดี๋ยวพักหญ้าก็มีเบิดนะพี่น้องคือบ้านเฮานี่ต้นแค่ จักยามใดสิได้ลงดินมันมามันสุกบ่ซั่นจักสุกใด มะเขือนี่ก็นี่ล่ะ ใบโหระพา ใบมะกรูดก็บ่ใหญ่เทื่อครับ ต้นมะทันต้นมะทัน ต้นมะนาวครับมะนาว เขาก็เกิด อยู่นี่ก็ขุนสร้างก็ครับเป็นมือหนึ่งมือหนึ่งของโลตันเดี๋ยวนี้บ่มีผู้ใดโค่นเพิ่นลง พูดครับเสือกเพิ่นครึ่งนะเสือกน้อยๆนึง ผูกพ่อได้จองไงซื่อดิ ส่งศาสตร์ใส่เนาะตีแว่ๆคือคือเนาะ
บ่บ่เอาอยู่มาให้
เออหาน้ำไปเขียนเอาก็ได้ดอก เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเคยอยู่ นำรถหนังมาก่อนหั่นอนุ่มสมัติ
ผูกทิมไว้หั่นน่ะเส้นหนึงก่อนนั่น
อืม
ข้างหลัง
ญาติมันงุยกันพุ่นว่า ครึ่งไปบักอย่างดี มืดจักหน่อยนี่ก็สิยาวกันนะครับ สาวหางเครื่องก็เริ่มไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วล่ะ ลมแห้งขนาดพี่น้อง บ่ยึดไป
แง่มึงจะเจออีกตี
หงายหลังทวนหมด สิพาเลาะเบิ่งครับหม่องอยู่หม่องเซา อันนี้ก็นอนนี่ครับกลางมุ้งนอนในกลางมุ้งนั่น กันแมงวันครับแมงวันไหล นี่อันนี้ก็เป็นหม่องนอนกันครับ ห้องนอนในห้องนอนเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับของแรงงานพี่น้อยเฮา บางคนนี่ว่าเป็นหยังคือว่าพี่น้อยเขาจับนะมันจับโดดครับอืม นายจ้างเส้นทอแขนกลางมุงนอนนี่ครับ ไปเบิ่งห้องน้ำห้องน้ำเฮาก็ คลาสสิกขนาดได้พี่น้อง โอ้ เฮาก็เลี้ยงหมาเลี้ยงเอ้ยเฮาคนครับ เลยพาไปเบิ่ง ห้องน้ำห้องน้ำ บักฮุงก็บ่ใหญ่ครับซ้ำนี่ล่ะ เบิดใหญ่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันสิสุกนี่อันก็ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำพ่อไปขี่ไปท้ายไปเงี้ยวครับ เฮามาอยู่บ้านเขาอย่าไปเฮ็ดตัวใหญ่กว่าเขาครับเฮาก็ พ่อเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้เมื่อบ้านตัวมันบ้านพ่อบ้านแม่เฮา พี่น้อง บรรยากาศ ตอนนี้ก็หกโมงครับ หกโมงตรงเป๊ะเป๊ะ พุ่น หกโมงครับ ตะเวนอยู่เพิ่งฟ้า พุ่น เพิ่นแท่งลง
เยี่ยมแม่
เพิ่นสู้กันครับแต่ว่าสู้ขุนช้างบ่ได้
มันสั่งอะไรมันสั่งมือหนึ่ง
หนองคายสู้สกลบ่ได้ครับ
ทำไร
แต่กี้อยู่บวยเขาขุนช้าง พุ่นเสร็จบางๆเอาขุนช้างอีกแล้ว
รอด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 
โอ้ย สายตาบ่ดีดอกโต เบิ่ง เพิ่นสิถือบ่บุ
เอา
นาน สายตาบ่ดีคักอยู่ดอกโตคุณ
แก้เอาแล้วก็เรียกฮะ
เท่าไหรก่อน แต้มหายมันมีแต้ม
นั่นบ่
แต้มก็ผู้ชุดหนึ่งมันแท่งเลย
อืม
เฮ็ดเป็นอยู่บ่เขาถามเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
อืม
เอาอีกว่ะ
<laughs>
โอ้ยแห้งหู
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เอา
โอ้ย
แทงลงคุณ อย่าไปเขาว่าให้ เตะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
ไม่โปรเป็นกันเนาะ
อืม
ฮะ เกลือ
เบียร์
มี
เศร้ากินเศร้ากิน นั่น เอาอีกแล้วคุณ มิดจีดี
โอ้เลยนี่
เอาพากลางเลยวะนี่ อย่าไปหาเห็ดขุนอย่าไปหาเห็ด
น้องลงบนน้องเลยบอกว่าเป็นตุ่มในล้าง บ่แซ่บ ว่าบอกไหมไอ้อีเกิลไหม
งาน
ที่จะนำไฟก่อน
เบิ่งชุดนี้ของเขาครับ
เหลือแต่ถุง
บอกคุณเบียตัวของไอ้เขา
เจ้าโหนั่นน่ะว่าเศร้าไทยนั่นน่ะ
<laughs> ยังเจ็บเป็นมาเขาตัวสิซอยบ้านเดียวกัน
บัตรว่า
บอกคือทักนี่เขาไปไปทีมหลายเดือนแล้วนี่มันเป็นปีนี่
อืม
โอ้ยแย่ใจเลย
เมื่อ เมื่อวานไงถามกันก็เลยเว้ยครับชุดใหญ่ๆอืดอืมเม็ดจีดีเม็ดจีดีเพิ่น
ตกลงก็ได้ตัว
อืมคุยคือซะหน่อยพอ
โอ้ยมันคือกลับมาสั่น
อุ้ยมาแทงอยู่หม้องเก่านี่เว้ย
ให้แก้เมื่อได้กินเบียร์ได้ฮะ
ไปเฮ็ดแนวกินแหมเพิ่นว่า
เพิ่นได้กินโอ้ยให้คอยไปเย็นได้กินบ่
โอ้
เอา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 
โอ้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 
อ้า
โอ้ยขันบ่ลงเลยสนุกคุณอีกแค่
อะไรกันเหลือสิบสี่
อย่าแก้สนุกคุณเอ้าบ่มีผลคุณเอ้ย
รู้ว่าแท่งเดียว
แทนที่สิแช่งคือคอยตัวบ่จักเดียมจักได้
เม็ดโพด
ฮะเอาไปตั้งเปิดออกไหม
เออเปิดบ่ได้
เอา
อืมเอาไว้ผ้ากลางให้เขานี่
ก็ได้ก็สั่น
เอาบัวนี่
ก็ได้ก็ได้
ในจุดไหม
โอ้ยยังไงก็
ในวงไหม
มีเอาเปรียบเขาอย่างเดียวนั่นเอาคืนเพิ่นบัด
เอาคืนซ้ำบัน
<laughs> แม่แม่โอ้ย
หอดลุมพุ่นมับเลย
เอา
เกือบเกือบมันเขียวเต็มคาราเบล
คุณครับเพิ่นก็ตำเมียงปรกปกเปกเพิ่นตำบักทั่วโอ้ยตำบักแตงเอาบักทั่วบ่เกิดบ่คุณคือเห็นเก็บมาเงินบ่ทันไงวะ
มันอยู่มันลองปองแปงทางใดบุ
มันคือจังเช่าเนาะเดี๋ยวเพิ่นนี่ตำบักแตงตำแตงพี่น้องเอ้ย
มันอีกจังหน่อยมันหอดยามอีก
เหือปลาก็เริ่มสุกแน่ละคุณคักขนาดครับมื้อแดงมาเบิ่งหนังนำกันเด้อพี่น้องจึก